สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ SAH Channel ครับกับผมวรวุฒิสมศักดิ์ครับและใน EP นี้เป็น EP ประจำเดือนมีนาคมครับและต้องบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้ที่ทุกท่านทราบครับเรามีสถานการณ์ของไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ครับซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้โควิด -19 ของเราก็มีการแพร่ระบาดแพร่กระจายไปยังส่วนต่างๆของโลกรวมถึงในส่วนของภูมิภาคในภาคใต้ของเรานะครับจนในหลายๆหน่วยงานครับก็ต้องมีการกำหนดมาตรการในการเฝ้าระวังและก็การป้องกันโควิด -19 รวมถึงสำนักวิชาสหเวชศาสตร์ของเราครับและมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เราก็มีการกำหนดมาตรการนะครับในการเฝ้าระวังและก็การป้องกันโควิด -19 ด้วยทั้งกับบุคลากรทั้งกับบุคคลภายนอกที่เข้ามานะครับรวมถึงนักศึกษาของเราครับจนปัจจุบันเราได้มีการกำหนดในเรื่องของรูปแบบการจัดการเรียนการสอนนะครับในรายวิชาที่สามารถที่จะมีการเรียนการสอนแบบออนไลน์ได้เพื่อลดการชุมนุมของคนเพื่อลดความเสี่ยงที่จะมีการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโคโรนาตัวนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามในส่วนของ SAH Channel ของเราก็ยังคงมีการดำเนินงานต่อนะครับแล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาเราก็มีกิจกรรมมากมายนะครับที่ก็มีการดำเนินไปแม้จะมีวิกฤตการณ์ของโควิด -19 เข้ามานะครับจนทำให้บางกิจกรรมก็ต้องมีการระงับหรือมีการเลื่อนการจัดกิจกรรมออกไปครับแต่ใน EP นี้ครับผมมี 2 เรื่องที่อยากจะมานำเสนอให้กับทุกท่านได้รับรู้แล้วก็รับทราบครับต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงของเทศกาลการเลือกตั้งสโมสรนักศึกษาของสำนักวิชาสหเวชศาสตร์ของเราครับและวันนี้เราได้รับเกียรติจากน้องนักศึกษาชั้นปีที่ 2 ที่ต้องบอกว่าเป็นว่าที่นายกสโมสรนักศึกษาของเราในปีนี้ครับที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราเกี่ยวกับนโยบายเกี่ยวกับแนวคิดที่เขาได้เสียสละในการจัดตั้งทีมขึ้นมาเพื่อที่จะเข้าลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสโมสรนักศึกษาของสำนักวิชาสหเวชศาสตร์ของเราในปีนี้ด้วยครับเดี๋ยวเราจะมาพบกับเขากันในเบรกหน้าและถัดไปครับวันนี้เรามีอีกหนึ่งหัวข้อต้องบอกว่ามีคนคอมเมนต์เข้ามาถามเราเยอะครับว่าการเรียนและกิจกรรมไปด้วยกันได้หรือไม่ต้องบอกว่าวันนี้เรามีตัวแทนนักศึกษาหนึ่งท่านครับที่เรียนดีและกิจกรรมเด่นและสามารถจะทำทั้งสองอย่างดีไปด้วยกันได้ต้องบอกว่าเกรดเฉลี่ยของเขา 3.75 ไม่น้อยเลยทีเดียวครับและต้องบอกว่าเป็นนักกิจกรรมตัวยงของสำนักวิชาสหเวชศาสตร์ของเราด้วยเดี๋ยวในเบรกที่ 3 เราจะมาพบกับน้องๆนักศึกษาของเราที่จะมาร่วมแชร์ประสบการณ์ครับว่าทำอย่างไรให้เรียนดีและกิจกรรมเด่นมันเป็นไปได้เราจะปิดเบรกในส่วนของ SAH Channel ในช่วงนี้ไว้สักครู่ครับแล้วในเบรกหน้าเราจะกลับมาพบกับว่าที่นายกสโมสรนักศึกษาของเราครับสักครู่เดียวครับ